ช่วยกันนะครับช่วยกันดูนะครับ การถอยรถนะครับการถอยรถนั้นจะรบกวนของกำลังน้อยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาดูดีๆนะครับซ้ายขวา นะครับ เด็กน้อยราชรถจะเฝ้าลงเอียงเด้อลูกเด้อ ให้รถนิ่งก่อนนะครับ
สงกรานต์เลยผ่านอีสานบ้านเฮา ฮอดเดือนหกพี่น้องแต่งเต้า เอกบั้งไฟขอฟ้า
ครับ
ช่วยแผ่
ถือว่า
ให้ฝนตกทั้งพื้นแผ่นดินค่ายแข็งให้มีน้ำเต็มแอ่ง
เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับก็
ใจแข็งซึ่งจากอาบอนแทนพี่น้องอยู่ต่างแด
เมืองมีน้อยนะครับ
น
กำลังเข้าจุดเริ่มแส้ดง
ให กลับคืน อีสาน
ครับช่วงกำลังเตรียมการนะครับยังไม่ได้เปิดการแสดงนะครับ อาจจะส่ง ส่งก่อนน้ำถึงดินไปนะครับ ยังไม่มีความพร้อมนะครับยังรอรอนะครับขึ้นมาสักระยะก็ได้ครับขบวนมันมีน้อยก็ยาวสมควรนะครับอลังการเหมือนกัน
ผมเมื่อยบ่ล่ะ
ท่านผู้ชมก็ยังรอชมจนถึงสิ้นสุดนะครับผู้ใหญ่สำเนียงพาพินพร้อมด้วยคณะกรรมการชาวบ้านเมืองหมีน้อยทุกท่าน
ฮะเมื่อยบ่ อดทนเถอะอีกหน่อยเดียว ปีเดียวเนาะเนาะ
ผู้ให้การสนับสนุนเยอะนะครับเมืองหมีน้อยเนี่ย
ปีเดียวเนาะลุงเนาะ ปีเดียวกับเทื่อเดียวเนาะแล้วก็ได้อยู่ดีไม่แห้งละ
เป็นตาซ่อนครับเอาถามอยู่เด้อครับพี่น้องจะเฝ้าเมื่อครับเออทางในเพิ่นกับบ่ให้เมื่อดอกทางนายกเอกชัยเพิ่นกับบ่ให้เมื่อ นะครับ รอรุ่นกันพร้อมกันนะครับ ตำรวจแม่ครูมันกับพันเมื่อเนอะ อย่าเชื่อว่าตำรวจเมื่อเราสิไอศิสนะ <laughs> เออ
พี่น้องเอ๋ยสงกรานต์เลยผ่านอีสานบ้านเฮา ฮอดเดือนหกพี่น้องแต่งเต้า เอบั้งไฟขอฝากหวยแถมให้ฝนตกห้ามพื้น พื้นดินเคยแห้ง ให้มีน้ำเป็นแอ่ง จัดขบวนเสิร์ฟ ใจกาบวอดแถน พี่น้องอยู่ต่างแดนให้กลับคืนอีสาน ขอนอบน้อมแด่องค์พระชัยเชษฐาธิราช กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปกราบเรียนท่านนายกเอกชัยหัสดี ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นับตั้งแต่บัดนี้ไป ท่านจะได้พบกับความม่วนซื่นสนุกสนานสามัคคีงดงามตระการตา ของขบวนแห่ชาวบ้านเมืองหมีน้อยในชุดการแสดงเสริงอีสานม่วนซื่น และสาวเมืองหมีเต้ยเสด็จนำทีมโดยผู้ใหญ่สำเนียงพาพิมพ์ ผู้ช่วยทองคูณที่นาเพชร ผู้ช่วยไมตรีติมินทระสทปวีเดชศรีสทแววสาติมินทระสทอนุชาติโกศิลา พร้อมทั้งชาวบ้านเมืองหมีน้อยทุกทุกคน ขอเชิญทุกท่านได้พบและสัมผัสกับการแสดงได้ณบัดนี้ พี่น้องเอ๋ยสงกรานต์เลยผ่านอีสานบ้านเฮา ฮอดเดือนหกพี่น้องแต่งเต้า เอบั้งไฟขอฝากหวยแถมให้ฝนตกห้ามพื้น พื้นดินเคยแห้ง ให้มีน้ำเป็นแอ่ง จัดขบวนเสิร์ฟ ใจกาบวอดแถน พี่น้องอยู่ต่างแดนให้กลับคืนอีสาน
สงกรานต์เลยของอีสานบ้าน
ครับแดดร่มลมตกบรรยากาศดี
ฮอดเดือนหก พี่น้องแต่งเข้า
มานี้เมืองมีน้อย
เอกบั้งไฟ
ขบวนสุดท้ายพร้อมทำการแสดงนำแสดง
ขอมา ตัวแท นให้ฝนตกพำเพื่อนเมืองดินคำแข่ง
สู่ทางสถานีเวทีต้องนำบริการเวทีถวายองค์หลวงพ่อเชิญเศรษฐา
มีนางเป็นแท่น จาก
บัดนี้
เส้นจาก
ขอต้อนรับ
ร้องแทนพี่น้อง
ทีมขอนำแสดงเชิญณโอกาส
กลางแด น
เชิ
ให้
ญ
กลับคืน อีสาน
ครับทั้งขบวนกำลังจะเริ่มแสดงนะครับด้านซ้ายขวา ขอให้ถอยห่างๆสักระยะหนึ่งนะครับ
สาธุสาวมานอบน้อม
ให้ความสำคัญกับนักถอยหลังจากบ้านมีน้อยกำลัง ทำสุดแขนสุดขามานะครับ
พร้อมกัน
ทำแม่ลูกขบวนใหญ่โตนะครับ ถอยซ้ายขวาของเรานะครับให้ถวายขอถอยออกด้วยนะครับ
ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเสียง ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเก่า ไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าหักษา กับทั้งอาจารย์พร้อมผู้เป็นผู้สอนสั่ง คุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงให้มาเยี่ยงรังมอง ขอให้เสียงของข้าให้ดังเยี่ยมมีลาง ยังข้าชายกับเสียงยาพาก่อนวันก่อ
นะคะขณะนี้นะคะ
น
ชุมชนเมืองหมีน้อยนะคะขบวนสุดท้ายนะคะของการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะได้เคลื่อนขบวนมาถึงหน้าประรำพิธีคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนะคะผู้ถือป้ายในวันนี้นะคะประกอบไปด้วย
โอ้
นายบุญคุ้มศรีไพงามนะคะหรือว่าน้องอาร์มี่
โอ้ สิกล่าวบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ
นางสาวพิรนาถทองวิเศษหรือว่าน้องเกด
ตั้งแต่พ่อแต่แม่ มีมาแต่ครั้งเก่าโบราณแดนอีสานนิรันดร์นั้น
นาย อินทนะทวีตาหรือว่าน้อง
ย้อนสว่า
คอนทิวนะคะแล้วก็นางสาวอาริภาวิริยาภิรมหรือว่าน้องป๊อปค่ะ
น้องแทน เชิญพบปะมวลมวล พ่อแม่เฮา
สี่ท่านด้วยกัน
เมื่อบังยอนโยใส่เสียงกองเป็นทำนองพื้นเมืองเฮาเสิร์ฟตุ่มเปิดเปิงไหวพ่อเทวาเทลงมาละในนามีนา ให้ปักดำปลูกพืชหน้าสวนจังได้สวนกันมาทั้งบ้าน
แล้วก็ตามมาด้วยนะคะป้ายคำขวัญตำบลควนวัง เรือยาวคันใหญ่หาดทรายงามเมืองหมีประเพณีบุญบั้งไฟหลวงพ่อพระชัยเชษฐานะคะซึ่งถือป้ายโดยนางสาวกัญญาพรคำสาววงหรือว่าน้องลูกหมี แล้วก็นางสาว นภัสดาปัญญารักษ์หรือน้องเรียนค่ะ
อ่อนสเน่ห์สาวแท้อีสานแท้ๆบ่ลืมเขาเก่าหลัง พ่อแม่ เป็นประจำทุกปีบ่มีวันเว้น ยังไม่ทันลูกหลานรุ่นใหม่อนุรักษ์เอาไว้บ่ไล่ลาปล่อยบ้าน
ริ้วขบวนสวยงามมากนะคะนำโดยท่านผู้ใหญ่สำเนียงชาพิมพ์นะคะแล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้านเมืองหมีน้อยทุกท่านค่ะนะคะ ร่วมแรงร่วมใจร่วมความสามัคคี งานกิจกรรมในวันนี้ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ถือบัตรเป็นนะคะก็คือนางสาววิจิตราอินทวงศาหรือว่าน้องแตมนางสาวรัชดาพรอโลกาหรือว่า นะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนางสาวเกษดาภูดวงจันทร์น้องแตงโมและนางสาวธนพรบทไทยสงฆ์แล้วก็หรือว่าน้องปีใหม่ค่ะ
สาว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 
บัตรเต็มของเราจำนวนสองคู่ด้วยกันนะคะ
ดูบังไฟบังใจ งาม ตาจ้องแนมผู้สาวก็หยอกก็เยาขอเป็นไอจี มีไหมน้อยคนไหนละสิปันโลมาเซ โล ผู้สาวน้อยนางละ
แล้วก็ตามมาด้วยนะคะต้นเงินนะคะถือโดยนางสาวสุริยา
เวลาจอ
หรือ
เวลาจอ
นางสาวรัตนาพร
สมควร
หรือว่าน้องเสือค่ะ
ได้ มวน
ตามมาติดๆนะคะก็คือขบวนของธงชาตินะคะต้นน้ำพัฒนาจาก
แค่เสียงดังกลองยันหัวใจ เพิ่มสำเนียงสายแวว
ถือโดยน้องๆนะคะทีมงานของเราคือน้องธนดล
ได้ฟัง ตอบเสียงร้องยิ่งยอมวนบ่เศร้าสิดอกสายแนนแค่ชิงเจ้า
กุลนะคะแล้วก็ น้องณัฐพงศ์ น้องวรวิทย์โซเล่
แห่งไว้ผ่านให้ชา
น้องณัฐพงศ์ น้องณัฐนพตน และน้องโด
ก่อนละมาถึงเมื่อคนตายไม้มันกันต่อทุกได้แนวล้ออยู่ในใจ กับนางคิงอันยังสาปสินบางวันขอให้วันเวียนทวนอย่าให้ทิ้งดาวเจ้าขอนบเท่าขอพันไทยทุกสิ่งสรรพสิ่งตาไทยขอเจ้าได้ลำเพ ยกมือขึ้นไหว้ บา อธิษฐานวิงวอนขอ พรปากเสียงลำกล่อมเสียงแคนแอนฟอนปากคำ อย่าได้ พอน้อง เสียง ขอ ประเทศไทย